สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ๊ฟองเบียร์ก็มาไลฟ์สดกรี๊ดลั่นเลขเด็ดออกตรงเลขท้ายโชว์ลอตเตอรี่ให้ดูวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเลข เก้าสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวออกเลข เจ็ดสามหนึ่ง และ เจ็ดแปดหก รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเลข ห้าสองเก้า และ หนึ่งหนึ่งเก้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเลข เก้าสอง เพราะว่าตรงกับเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ได้แนะแนวลูกเพจไว้โดยระหว่างการออกรางวัลเจ๊ฟองเบียร์ได้ไลฟ์สดพร้อมส่งเสียงเฮเมื่อเลขที่ออก เก้าสอง ตรงกับลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้หลายใบพร้อมโชว์และบอกว่างวดแรกของปีต้องมีเก้าเพราะเป็นเลขมงคลด้านเซียนหวยและแฟนคลับที่ตามแนวทางเลขที่เจ๊ฟองเบียร์ให้ไว้ต่างก็เข้ามาขอบคุณกันยกใหญ่บางคนได้ซื้อตามทำให้ถูกหวยไปด้วยนอกจากนี้เจ๊ฟองเบียร์ยังบอกด้วยว่าหากต่อไปให้แนวทางเลขแล้วมีคนหาซื้อไม่ได้หรือไม่มีใครถูกเลยเนื่องจากหาซื้อไม่ได้จะพิจารณาตัวเองและเลิกให้เลขแต่ตอนนี้ยังมีคนที่ตามแล้วถูกหลายคนจึงอยากให้มองความเป็นจริงด้วยอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ